ฉีดครั้งเดียวนะครับผมเอาอยู่เลยนะครับผมจากคราบมัวๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมแล้วก็มีคราบเหลืองๆตรงนี้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้ชมบางท่านนะครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับ somtawin Style by อาร์ตนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมไปดูน้ำยาขัดไฟตารถนะครับน้ำยาขัดไฟตารถตัวนี้นะครับผมก็ได้เห็นในคลิปครับผมที่ต่างประเทศนะครับผมซึ่งเขาทำกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าน้ำยาตัวนี้นะครับผมสามารถขัดไฟตารถที่เหลืองๆนะครับผมกลับมาเงางามวิบวับอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับผมถ้าอย่างไงนะครับก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับถ้าอย่างไงนะครับไปดูน้ำยาตัวนี้กันนะครับผมว่าน้ำยาตัวนี้จะทำให้ไฟตารถของผมนะครับกลับมาสีใสเงางามวิบวับเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับไปชมด้วยกันเลยนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นไฟตารถของผมนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าไฟตารถของผมก็จะเป็นขุ่นๆมัวๆแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มาดูอีกข้างนึงนะครับผม นี่นะครับผมอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นขุ่นๆมัวๆนะครับผมแล้วก็เป็นคราบสีเหลืองๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เราไปลงมือทำด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นน้ำยาที่เราจะเอาไปขัดไฟตารถนะครับเพื่อนๆครับ WD-40 นะครับผมหรือว่า WD-40 นะครับผมแล้วก็กระดาษทิชชู่นะครับผมกระดาษทิชชู่นี่ใช้กระดาษที่เป็นกระดาษทิชชู่ซับมันอาหารนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมเราไปลองทำด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับทีนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็น WD-40 นะครับผมแล้วก็กระดาษทิชชู่ของเรานะครับกระดาษทิชชู่นี่ผมก็ได้บอกไว้แล้วนะครับผมใช้กระดาษทิชชู่ซับมันอาหารนะครับเพื่อนๆครับ
Okay.
นี่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะครับผม ลอง น้ำยาก่อนนะครับ นี่นะครับผม เราก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะครับผมลองน้ำยาเพื่อว่าไม่ให้น้ำยาของเรานะครับผมไปโดนสีรถนั่นเองนะครับผม โอเคครับ เราก็จะมาฉีดด้วย WD-40 ของเราเลยนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับคราบขุ่นๆมัวๆนะครับผมสีเหลืองๆนะครับ มัวมากเลยนะครับผมแล้วก็เป็นคราบสีเหลืองๆนะครับ เราก็จะฉีดกันเลยนะครับผม เราก็จะฉีดให้ทั่วเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ นี่นะครับ ให้เราใช้กระดาษทิชชู่ซับมันอาหารนะครับผม ซับลงไปที่กระจกรถของเราเลยนะครับ ว้าวใสปิ๊งเลยนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับโอ้โหนี่นะครับผม เพื่อนๆเห็นไหมครับหลังจากที่เป็นคราบสีเหลืองๆนะครับผม ว้าว เหมือนได้กระจกใหม่เลยนะครับเพื่อนๆครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่นะครับ มหัศจรรย์จริงๆเลยนะครับเพื่อนๆ ฉีดครั้งเดียวนะครับผมเอาอยู่เลยนะครับผมจากคราบมัวๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมแล้วก็มีคราบเหลืองๆตรงนี้นะครับใสปิ๊งเลยนะครับผม เราก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะครับผม ซับน้ำยาออกนะครับแล้วก็ขัดนะครับผม นี่นะครับ ใสปิ๊งเลยนะครับผมเงาวิบวับเลยครับ คราบเหลืองๆแล้วก็คราบมัวๆตรงนี้ก็หายไปเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับกระดาษทิชชู่ของเรานะครับผมก็จะมีคราบสีดำๆนะครับผมติดออกมานะครับ ถ้าใครคนไหนนะครับผมกลัวโดนสีรถนะครับผมก็สามารถฉีดใส่กระดาษทิชชู่นะครับนี่นะครับ แล้วก็ เอามาขัดเลยนะครับผม นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ แค่นี้นะครับผมไฟตารถของเราก็กลับมาใสเงางามวิบวับอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมเพื่อนๆสังเกตได้เลยนะครับว้าวเงางามวิบวับเลยครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะไปทำฝั่งโน้นกันดูนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวเราไปดูรอยเหลืองแล้วก็รอยขุ่นมัวของไฟตารถฝั่งโน้นกันนะครับ นี่ก็จะเป็นรอยขุ่นมัวนะครับผม เป็นคราบเหลืองๆแล้วก็รอยขุ่นมัวมองไม่เห็นนะครับเราก็จะมา ฉีดน้ำยาลงไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ กระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่แล้วก็พับให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ ต่อมานะครับผมเราก็จะฉีดน้ำยานะครับผมลงกระดาษทิชชู่นะครับถ้าฉีดลงแบบนี้ไม่ต้องลองสีรถตรงนี้นะครับผมเพราะว่าน้ำยาก็จะอยู่ที่กระดาษทิชชู่ ที่เดียวนะครับ นี่นะครับเช็ดเลยนะครับ นี่นะครับผม เป็นไงบ้างครับ ฝั่งนี้เช็ดนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ยังไม่เช็ดครับผม อาการขุ่นมัว หายวับไปเลยนะครับผมฝั่งที่เราเช็ดนะครับแล้วก็ฝั่งที่เรายังไม่ได้เช็ดนี่ก็ยังขุ่นมัวอยู่นะครับเพื่อนๆครับผมสังเกตได้เลยนะครับ นี่นะครับผมแบ่งครึ่งได้เลยนะครับผม รอยขุ่นมัวตัวนี้นะครับ ข้างล่างนี่ยังไม่ได้ฉีดนะครับผม นี่ครับ เราก็จะเช็ดให้หมดเลยนะครับ ว้าวง่ายมากๆเลยครับเพื่อนๆครับผมแค่ฉีดลงกระดาษทิชชู่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาดูคราบเหลืองๆตรงนี้นะครับ เรามาดูไปด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับผมคราบข้างบนนี่ที่เราเช็ดนะครับผมหลุดหายวับไปเลยนะครับ แล้วก็คราบข้างล่างที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ นี่นะครับผมหายวับไปเลยนะครับเพื่อนๆครับผม สังเกตได้เลยนะครับผมคราบสีเหลืองไม่มีเลยครับ โอ้โหนี่นะครับผม นี่ก็จะเป็น เคล็ดลับจากต่างประเทศนะครับผมเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับผมใครว่างๆก็อย่าลืมทำกันนะครับ ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็จะพยายามหาเคล็ดลับดีๆมาฝากเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ เป็นไงบ้างครับผมนี่นะครับไฟตารถของเรานะครับผมก็กลับมาเงางามวิบวับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเหมือนได้ใหม่เลยครับเพื่อนๆครับเป็นยังไงบ้างครับผมเคล็ดลับดีๆมาฝากจากช่อง somtawin นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม
เป็นไงบ้างครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขับรถดีมีน้ำใจภัยไม่มีถ้ายังไงก็อย่าลืมมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางของเราด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ